ขออนุญาตแลกบัตรครับ
ไม่ได้เอามา พอดีจะไปหาญาติข้างในอ่ะ
เข้าไม่ได้จริงๆครับมันเป็นกฎระเบียบของที่นี่ครับ
แกแหกตาดูสิโจรที่ไหนจะขับรถหรูขนาดนี้
ถ้าจะมาอ้างเรื่องความปลอดภัยนะ ฉันว่าแกน่ากลัวกว่าฉันอีก
พวกคุณแต่งตัวดี ยังมีจิตใจต่ำตมขนาดนี้
ฉันจะรายงานนิติให้แกอยู่ไม่ได้เลย ครับคุณออมวันนี้ล่ะครับผมกำลังเข้าไปครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ ครับคุณออมได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ฮัลโหลเนื้อทอง อยู่ไหนแล้วเนี่ยเร็วๆ
โอ๊ยรู้แล้วรู้แล้วก็จะถึงแล้วเนี่ยอย่าเร่งสิใกล้ถึงรถแล้วโอ๊ยอยู่นี่ไงอยู่นี่หันมาสิฝั่งซ้ายเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยเร่งอยู่นั่นแหละ
ก็รู้อยู่ว่าวันนี้นัดคุณออมไว้ต้องเซ็นสัญญา เนื้อทองงอนอะไรอีกเนี่ย เธอก็รู้ถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาบริษัทเราเจ๊งแน่
ขอโทษไม่ได้เป็นอะไรไปเหอะเดี๋ยวไม่ทันเซ็นสัญญา
ขออนุญาตแลกบัตรครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีต้อนรับครับ ขออนุญาตแลกบัตรครับ
เฮ้ยคุณผมลืมเอาบัตรมาคุณเอามาปะ
ไม่ได้เอามา พอดีจะไปหาญาติข้างในอ่ะ
เข้าไม่ได้ครับ บัตรอะไรก็ได้นะครับมีไหมฮะใบขับขี่ก็ได้ครับ
เฮ้ยไม่มีอ่ะแต่ผมจะเข้าไปข้างใน
เออ เข้าไม่ได้จริงๆครับมันเป็นกฎระเบียบของที่นี่ครับผมต้องทำตามกฎครับ
เฮ้ยอะไรกันแค่ครั้งเดียวอารมณ์อร่วยให้ไม่ได้หรือไง
เออ มันเป็นกฎระเบียบของที่นี่ครับเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านครับ
แกอีแค่รปภเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนา นี่สรุปจะไม่ให้พวกฉันเข้าไปใช่ไหม
แกแหกตาดูสิโจรที่ไหนจะขับรถหรูขนาดนี้ดูพวกฉันแต่งตัวสิ
พี่เช็ครถหลังมาไปจอดตรงนู้นก่อน
แกโดนแน่ มันนี่เลยนะมันนี่
ถ้าจะมาอ้างเรื่องความปลอดภัยนะฉันว่าแกน่ากลัวกว่าฉันอีก
ใช่ที่แกแต่งตัวแบบนี้แกคิดว่าแกมีสิทธิ์ชี้นิ้วว่าใครเข้าได้เข้าไม่ได้งั้นเหรอ
ไอ้กระจอก
ขอโทษนะครับ อาชีพรอพออย่างพวกผม มันกระจอกตรงไหนล่ะครับ
ตรงที่มันต่ำไงแกอย่ามาเทียบฐานะกับพวกฉัน
เหรอครับ อาชีพฐานะ เสื้อผ้า หรือแม้แต่การศึกษา มันไม่ได้วัดค่าความเป็นคนหรอกนะครับ เพราะขนาดพวกคุณแต่งตัวดี ยังมีจิตใจต่ำตมขนาดนี้ ชอบดูถูกอาชีพคนอื่น มันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกไม่มีการศึกษาหรอกครับ
นี่แกว่าฉันเหรอปากสกปรกแบบนี้ เอาน้ำไปล้างปากซะหน่อยเถอะ
สมน้ำหน้า ฉันจะรายงานนิติให้แกอยู่ไม่ได้เลย
เป็นไงพี่เช็คเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยนิติเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้
หรอพี่เช็คแล้วพี่พูดยังไงอะนิติถึงได้เชื่อ
ก็พี่ไปบอกนิติว่ามันด่าพี่แล้วมันจะทำร้ายเธอด้วยนะเนื้อทอง
เฮ้ยจริงดิ
จริงพี่อะอยากให้เราเห็นหน้ามันตอนที่โดนนิติเล่นงาน
สมหน้ามันเนาะ
เออนี่แล้วคุณออมยังไม่มาเหรอ
คุณออมกำลังลงมาค่ะรอสักครู่นะคะ เอ้าคุณออมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่สัญญาครับคุณออม
โทษทีนะคะ ช่วงนี้ออมติดสัญญาหลายบริษัทอาจจะช้านิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะคุณออม
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ ฮะ อะไรนะคะคุณพ่อ นี่มันยังมีเดนคน ขยะสังคม อยู่บนโลกใบนี้อีกเหรอคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อมาหาหนูก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนูคุยกับบริษัทเพื่อนให้ ค่ะ แค่นี้นะคะ
เออขอโทษนะคะคุณออมไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิครับคุณออมดูซีเรียสจังเลยนะครับ
ก็คุณพ่อออมนะสิคะ โดนกลั่นแกล้ง ท่านทำหน้าที่ของท่านอยู่ดีๆ มาหาเรื่องแล้วก็ใส่ร้ายท่าน
นี่มันยังมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมอีกเหรอครับเนี่ย
หืมคนแบบนี้นะต้องเจอกับเนื้อทองถ้าอยู่ใกล้ๆนะจะตบปากฉีกเลย
ใจเย็นๆนะคะ คนพวกนี้สักวันหนึ่งเวรกรรมก็คงจะตามทันค่ะ
เฮ้ยรปภแกจะเข้ามาหาเรื่องฉันถึงในนี้เลยเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ คุณพ่อคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะคุณพ่อของคุณออม
จริงเหรอครับคุณออม
ใช่ ท่านคือคุณพ่อของออมเอง เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพ่อ
ก็สองคนนี้แหละ ที่ทำให้บริษัทพ่อ ถูกยกเลิกสัญญาจ้าง
แกแหกตาดูสิ โจรที่ไหนจะขับรถหรูขนาดนี้ ดูว่าฉันแต่งตัวสิ
ถ้าจะมาอ้างเรื่องความปลอดภัยนะ ฉันว่าแกน่ากลัวกว่าฉันอีก
สมน้ำหน้า ฉันจะรายงานนิติให้แกอยู่ไม่ได้เลย
ขอโทษค่ะคุณพ่อ ขอโทษ
ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษจริงๆครับ
ขอโทษค่ะ
ที่แท้ พวกกากเดนมนุษย์ ขยะสังคม ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง
ขอโทษนะครับคุณออม ขอโทษจริงๆครับ ช่วยกรุณาผมสักครั้งเถอะครับ เซ็นสัญญาให้บริษัทผมเถอะนะครับ
นิสัยต่ำตมอย่างพวกเธอ ยังจะมาขอความเมตตาจากฉันอยู่อีกเหรอ
แล้วทำไมคุณพ่อของคุณออมถึงไม่เป็นรปภได้ล่ะคะ
จริงๆ คุณพ่อของฉัน ท่านเป็นเจ้าของบริษัทรปภ แต่วันนี้คนขาด ท่านก็เลยต้องไปทำแทน ไม่นึกว่าจะมาเจอคนอย่างพวกเธอ ออกไป ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
เออคุณออมแล้วเรื่องการเซ็นสัญญาล่ะครับ
จะไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรทั้งสิ้น ออกไป หรือจะให้ฉันเรียกตำรวจมาลากคอพวกเธอออกไป
พี่เชคพี่เชคเราจะทำยังไงกันดี
ไม่รู้ แล้วแบบนี้บริษัทเราจะอยู่ยังไง
นั่นสิพี่เชค
จำไว้นะคะ การรู้จักเคารพและทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยไม่อิดออด ไม่ได้ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อนหรอกนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน